ไปพัทยาค่ะ
Base Ocean Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Delta now ready for takeoff the runway R34.
Foxtrot Delta clear for takeoff runway 34.
Take off runway 34 after airborne direct เกาะสีชัง
บางทีทำงานเยอะๆมันก็พลังชีวิตมันก็หมดอ่ะ
ค่ะ
บางทีเราไปเห็นอะไรซะหน่อยเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนมุมมอง โลกมันก็ แจ่มใสขึ้นน่ะ น้ำมีขึ้นมีลงสภาพ อากาศสภาพชีวิตจิตใจคนก็เหมือนกัน แต่ช่วงน้ำขึ้นน้ำก็จะใสน้ำลงบางทีมันก็สกปรกหน่อยมันก็เครียด นี่คือเกาะล้าน
เคยมาแต่นั่งเรือมา เพิ่งเคยเห็นสภาพว่าออกเกาะล้านเป็นอย่างนี้
โอ้ถ้าเกิดแดดสวย
Hotel Foxtrot Foxtrot Delta report when leaving เกาะล้าน
Now leaving request direct to แหลมบริหาย 1,500 feet.
Hotel Foxtrot Foxtrot Delta Roger report over แหลมบาลีฮาย
Report again over แหลมบริหาย Foxtrot Foxtrot Delta.
เดี๋ยวเราจะไปดูแหลมบาลีฮายกัน
ค่ะ
เนี่ยเรือเขาออกมาตกปลากัน สภาพภาวะสิ่งแวดล้อมดีปลาเปลือเข้ามาเยอะเลยแล้วก็จะสวยขึ้นถ้าปกติวันธรรมดาหนูเชื่อไหมเนี่ยตรงนี้มันเหมือน บนทางด่วนแล้วฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัด ทั้งเรือทั้งเจ็ตสกีทั้งเต็มไปหมดโอ้โหเยอะมาก
อ๋อ อันนี้ก็เกาะพัทยาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เกาะแล้วพัทยาเลย
อ๋อพัทยาใช่ไหม
ตรงนี้แหละบาลีฮาย เห็นไหมสวยไหม
Airport Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Delta over Lamb very high and request direct to หนองค้อ maintain 1,500 feet.
Hotel Foxtrot Foxtrot Delta Roger maintain VMC to หนองค้อ report when approaching.
Report again approaching หนองค้อ Foxtrot Foxtrot Delta.
พวกเพื่อนๆงงไหมว่าจริงๆมันมีแบบนี้จริงๆไหมเหรอ
เออเขาก็มีถามอะค่ะ
เออ
แล้วอย่างเพื่อนหนูพี่ทั้งหมดตั้ง7-8 คนอย่างเงี้ยสมมติว่าไปเครื่องบินอย่างเงี้ยมัน ก็ต้อง
จะกี่คนนะ7-8 คนเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็สักสองลำสองลำสามลำก็ไปพร้อมกันอยากไปไหนก็ไป
สองลำ